สวัสดีครับพบเจอกับผมนะครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับสำหรับคลิปนี้นี่นะครับ ผมได้พระกู่มา ที่ผมถืออยู่เนี่ยนะครับเขาเรียกว่า พระซุ้มกอ นะครับพระซุ้มกอเนี่ยนะครับเป็นพระที่ถือว่าอยู่ในชุดเบญจภาคี นะครับซุ้มกอก็เป็นหนึ่งในชุดเบญจภาคี นะครับทีนี้ผมจะมา พูดเกี่ยวกับพระซุ้มกอดีกว่า นะครับในเกี่ยวกับ พระกู่ของเมืองกำแพงเพชรเนี่ยนะครับ หลายๆท่านอาจจะยังไม่เข้าใจว่ามีทั้งหมดกี่กุนะครับ ผมจะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับจำนวนกุที่ขึ้นมาทั้งหมดของทาง พระกำแพงเพชรเนี่ย นะครับ ก็ ที่อ่านจากตำรับตำรามานะครับก็จะมีประมาณสัก53กุ ใน53กุนั้นนะครับก็จะมีแบ่งเอาไว้นะครับ ว่าเป็นกู่ทุ่งเศรษฐีเนี่ย มีทั้งหมดอยู่9กุ นะครับกู่ทุ่งเศรษฐีเนี่ย มีกู่ไหนมั่งนะครับกู่ทุ่งเศรษฐีนี่เราจะได้ยินบ่อยเลย นะครับก็จะมีวัดพระบรมธาตุ นะครับวัดหนองพิกุลหรือที่เรียกง่ายๆว่าวัดพิกุล นะครับวัดซุ้มกอ นะครับ บ้านเศรษฐี วัดฤาษี วัดน้อยนะครับหรือว่าวัดซุ้มกอดำนะครับวัดหนองลังกา วัดเจดีย์กลางทุ่ง แล้วก็ วัดหัวยาง นะครับเฉพาะลานทุ่งเศรษฐีนี่มีอยู่9กุ นะครับแล้วก็จะมีกู่เมืองอีก20กุ นะครับ กู่นอกทุ่งอีก24กุรวมแล้วจะเป็น ทั้งหมด53กุนะครับทีนี้เรากลับมาถึงพระองค์นี้ องค์เนี้ย นะครับเป็นพระพิมพ์กลาง นะครับองค์นี้เป็นพระพิมพ์กลางนะครับ ผมตีลงไปทางกัวพิกุล นะครับผมตีลงไปทางกัวพิกุลวัดพิกุลนี่ก็อยู่ใน ถ้าชื่อเต็มๆก็วัดหนองพิกุลนะ แต่ถ้าเรียกสั้นๆก็วัดพิกุลวัดพิกุลนี่ก็อยู่ใน ลานกู่ทุ่งเศรษฐี9กุนะครับวัดพิกุลก็อยู่หนึ่งในนั้น นะครับถามว่าน่าใช้ไหม นะครับน่าใช้นะครับพระซุ้มกอนี่เป็นพระที่น่าใช้ นะครับ พวกโซนเนื้อหา ธรรมชาติ นะครับผมถือว่าการเล่นพระกู่เนี่ย นะครับ พระเขาสวยมีธรรมชาติดูเก่าดูมันดี นะครับ แล้วซุ้มกอเนี่ยเป็นพระที่มีความหมายดีด้วยนะครับใครมีกลวยไม่จน นะครับเนาะใครมีกลวยไม่จนนะฮะเป็นพระที่ถือว่ามีความหมายดีด้วย นะครับน่าใช้ นะครับน่าใช้ องค์นี้ผมก็ได้มาองค์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์กลางนะครับนี่เป็นพิมพ์กลาง นะครับผมก็ว่าภาพผมสวยนั่นแหละนะครับผมก็ไม่รู้ท่านอื่นดูยังไงเหมือนกัน นะครับแต่ส่วนตัวผมอ่ะผมว่าภาพนี้สวยดูมีธรรมชาติ นะครับดูมันๆเลยฮะ ดูมันๆเลย นะครับอย่างนี้ตีลงกัวพิกุลนะ ครับตีลงกัวพิกุล นะครับถ้ามีท่านใดสนใจนะครับก็โทรมาสอบถามผมดูนะ ครับโทรมาสอบถามดูนะครับเดี๋ยวเปิดพลาแบ่งปันให้ นะครับสวยนะครับถือว่าเป็นพระที่น่าใช้ นะครับถือว่าเป็นพระที่น่าใช้นะครับสำหรับ ซุ้มกอกัวพิกุลนะครับ อ่ะโอเค คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แหละครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกับผมใหม่ นะครับนี่ก็ เอาซุ้มกอมาส่องให้ชม นะครับ ก็ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับสนใจรายการไหนยังไงก็โทรมาสอบถามผมได้นะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ